5 ตัวเน้นชัวร์ประจำวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 นะครับ วันนี้อยู่กับเซียนบูมบอลเต็งเหมือนเช่นเคยครับผมสำหรับการบ้านเมื่อวานนี้เดี๋ยวเราไปทวนกันสักหน่อยนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ตัวแรกครับผมทางด้านของทีมชาติญี่ปุ่นครับเสมอกับปารากวัย2-2นะครับคู่นี้ต่อญี่ปุ่นครึ่งลูกโดนนะฮะตัวที่2ครับผมเกาหลีใต้แพ้กับบราซิลไป0-5ครับคู่นี้ต่อทีมชาติบราซิล1ลูกบวกช่ำๆนะครับ ตัวที่3ครับเบลเยียมกับนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ย0-0นะครับเสมอกันไปคู่นี้โดนกันทั้งประเทศนะครับผมต่อเบลเยียมไม่รอดนะครับตัวที่4ครับฝรั่งเศสเอาชนะอาเซอร์ไบจาน3-0นะครับต่อฝรั่งเศส4ลูกบินนี้โดนนะครับและตัวสุดท้ายครับผมเยอรมันครับเอาชนะทางด้านของลักเซมเบิร์กไปได้4-0นะครับต่อเยอรมัน3ลูกบินนี้บวกนะฮะเมื่อวานก็ถือว่าคละกันไปนะครับผมทั้งตัวที่บวกแล้วก็ตัวที่โดนนะครับส่วนไลน์แอดไม่ได้ให้นะครับเมื่อวานนี้ผมไม่มีตัวที่ชอบเป็นพิเศษนะฮะแต่เดี๋ยววันนี้ค่อยมาจัดให้ที่หลังแล้วกันนะครับผมก็สำหรับฟุตบอลวันนี้กันบ้างนะครับจะเป็นในส่วนของบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปทั้งสิ้นทั้ง5คู่เลยนะฮะแล้วก็จะมี ฟุตบอลไอ้นี้ด้วยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกฝั่งเอเชียของเราด้วยสำหรับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับก็วันนี้เดี๋ยวยังไงรอดูกันละกันนะครับผมแต่ว่าต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับฝากด้วยละกันสำหรับเรื่องของกิจกรรมทายผลสกอร์แจก iPhone 17 นะครับผมในช่องของผมนะฮะก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่อยากจะร่วมสนุกนะครับผมสามารถทักมาสอบถามหลังไมค์พูดคุยกันได้เลยนะครับทาง LINE @bomb88 นะครับผมอยากจะขอที่เด็ดหรือว่าอยากจะอะไรก็ตามนะรวมถึงการสมัครร่วมกิจกรรมก็จบที่ LINE @bomb88 ที่เดียวเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันกดติดตามกด subscribe นะครับทาง YouTube ตรงนี้เอาไว้สักหน่อยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆกันนะครับ คู่แรกเราไปดูกันที่รอบ 5 ทุ่มตรงกันก่อนนะครับผมกลุ่ม I ครับนอร์เวย์วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติอิสราเอลนะครับซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันครับของกลุ่มนี้เนี่ยนอร์เวย์ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับผม5นัดผ่านไปเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะได้นะครับผมรวดเลยนะฮะ15 คะแนนเต็มครับผมนำโด่งเป็นจ่าฝูงครับยิงถึง24 ลูกเสียแค่3ประตูนะครับประตูได้เสียบุก21คือผลงานดีแบบต้องบอกว่าดีเกินคาดโดยเฉพาะแมตช์ล่าสุดนะถล่มเอาชนะมอลโดวา11-1นะครับแล้วก็5นัดหลังสุดในทุกรายการของทีมชาตินอร์เวย์ขออภัย8นัดหลังสุดในทุกรายการของทีมชาตินอร์เวย์คือการชนะรวดทุกเกมไม่มีเสมอมาคั่นแม้แต่เกมเดียวครับขณะที่ทางฝั่งของอิสราเอลนะครับผมตอนนี้รั้งอยู่อันดับที่3นะครับ5นัดผ่านไปเนี่ยมี9คะแนนนะครับเท่ากับอิตาลีเลยที่เป็นรองจ่าฝูงของกลุ่มนะครับโดยอิสราเอลเนี่ยยิงไป15เสีย11นะครับประตูได้เสียบวกอยู่4ลูกนะครับผม ซึ่งอิสราเอลจริงผลงานก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายครับ 5 นัดหลังสุดนะครับผมพวกเขาชนะ 3 แพ้ 2 ครับ เกมล่าสุดเนี่ยแพ้อิตาลีแบบฉิวเฉียดนะฮะ 4-5 เอาจริงๆเนี่ยเพื่อนร่วมสายทั้งหมดนอกเหนือจากอิตาลีกับนอร์เวย์เนี่ยอิสราเอลสู้ได้หมดชนะได้หมดแหละนะครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะต้องหาจุดเปลี่ยนสักเกมหนึ่งในการเจอกับ 2 ทีมนี้นะฮะแต่แมตช์นี้เนี่ยบอกตรงๆนะดูแล้วเนี่ยแอบยากที่สุดเลยนะครับขณะที่สภาพความพร้อมวันนี้นะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นนอร์เวย์ครับของกุนซือโซบาเกนนะฮะวันนี้ครับผมทางด้านของมาร์ตินโอเดกาครับกองกลางจากอาร์เซนอลนะครับรวมไปถึงลีโอออสเตกาครับผมอีกหนึ่งกองหลังจากเจนัวจะเป็น2นักเตะที่ไม่สามารถลงสนามได้เนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแต่ว่าตัวหลักๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในเกมรุกอย่างเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์รวมไปถึงออสการ์บ๊อบแล้วก็อเลสเซเดอร์โซลอสนะครับวันนี้พร้อมลงสนามก็ได้ทั้งหมดขณะที่ตรงกลางนี่ก็ยังมีตัวดังๆเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นยูเลนไรเยซันนะครับรวมไปถึงทางด้านของเตโอแอสกานะครับตัวนี้มาจากเรนเจอร์เล่นดีมากเลยเกมรับก็มีทางด้านของมาริอุสวูฟนะครับผมแล้วก็คริสโตเฟอร์เอเยอร์อีกด้วยนะฮะ นี่เอาตรงๆนะนอร์เวย์ยุคนี้นี่ของดีนะครับเนี่ยส่วนทางฝั่งของอิสราเอลทีมเยือนนะครับผมกุนซือรามเบนซินมอนนะครับวันนี้ครับมีนักเตะตัวเดียวที่ใช้ไม่ได้ครับก็คือกองหลังจากทเวนเต้อย่างสตาฟเลมกินนะครับนอกนั้นก็ลงสนามมาได้ครบครันครับก็ถือว่า full team ไม่ว่าจะเป็นปีกตัวเก๋าอย่างไมเนอร์โซโลมอนนะครับหรือจะเป็นกองกลางจากไอแย็กซ์นะครับที่น่าจับตามองมากอย่างออสการ์กลุกนะครับผมแล้วก็กองกลางตัวเก่าอีกหนึ่งรายอย่างดอเปเรสโดยที่เล่นอยู่กับมัคคาบีเทอาวีฟนะครับ อ่ะถือว่าเป็นทีมที่ดีแหละทางด้านของอิสราเอลครับแต่บอกตรงๆว่าการเจอกับนอร์เวย์ในบ้านของนอร์เวย์ณยุคนี้ที่นอร์เวย์เนี่ยตัวผู้เล่นค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวก็ถือว่าสู้ลำบากเหลือเกินครับแล้วแถมสถานการณ์เนี่ยถึงแม้ว่านอร์เวย์ครับแต้มจะเก็บได้แบบเป็นกอบเป็นกำยิงประตูเป็นกอบเป็นกำครับแต่ว่าพวกเขาก็ยังไม่ได้การันตีนะครับผมผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกแบบอัตโนมัตินะครับผมเพราะว่าอิตาลีเองเนี่ยก็ยังจี้ติดมา6คะแนนแถมแข่งน้อยกว่า1เกมดังนั้นแมตช์นี้จำเป็นอย่างมากครับที่นอร์เวย์ต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพราะถ้าวันนี้นอร์เวย์ชนะได้นั่นคือการันตีแล้วครับว่าไม่แชมป์กลุ่มก็รองแชมป์กลุ่มแน่นอนซึ่งในรอบนี้ครับแชมป์กลุ่มไปบอลโลกรอบสุดท้ายทันทีส่วนรองแชมป์กลุ่มเนี่ยต้องไปเพลย์ออฟนะครับผมว่านอร์เวย์คงไม่อยากเหนื่อยหรอกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกดอกทุกแมตช์ต้องเก็บให้หมดครับวันนี้ยังไงก็ต้องเอาชัยชนะกลับมาให้ได้ครับอัตราต่อรองครับผมเปิดมาต่อแพงแพงครับอยู่ที่2ลูกถ้วนฮะแต่บอกตรงๆนาทีนี้นอร์เวย์ใครกล้าขวางบ้างนะฮะชูมือหน่อยถ้าไม่มีงั้นตามนั้นมติเดียวกันนะครับก็เลือกไปที่เจ้าถิ่นนอร์เวย์แล้วกันเชื่อว่า2ลูกมีลุ้นลูก3กันไปยาวๆนะครับคู่นี้อยู่ต่อนอร์เวย์เจ้าถิ่นราคา2ลูกถ้วนฮะ ถัดมาคู่ที่2เราไปกันที่กลุ่ม E กันบ้างนะครับวันนี้ 1:45 ครับผมบัลแกเรียจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมชาติตุรกีนะครับซึ่งทั้ง2ทีมตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าทางด้านบัลแกเรียจะแย่กว่าเพื่อนหน่อยนะครับเพราะว่าผ่านมา2เกมเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยแล้วก็ไม่มีสักแต้มเลยครับแถมยิงประตูยังไม่ได้นะครับเสียไปถึง6ประตูอีกต่างหาก2เกมที่ผ่านมาครับบัลแกเรียครับเปิดบ้านแพ้สเปน 3 ตามด้วยเกมล่าสุดครับบุกไปแพ้จอร์เจีย0-3 เช่นกันครับ3นัดล่าสุดในทุกรายการแพ้รวดทุกเกมครับและถึงณขณะนี้ครับบัลแกเรียไม่ชนะใครนะครับผมติดต่อกันมานาน7เกมแล้วนะครับเป็นการเสมอแค่2ที่เหลืออีก5นี่คือแพ้หมดเลยนะครับส่วนทางฝั่งของตุรกีนะครับผม2นัดผ่านมาพวกเขามี3คะแนนนะครับยิง3เสีย8ประตูได้เสียติดลบอยู่5ลูกนะครับผมโดยตุรกีครับเกมล่าสุดได้แพ้สเปนเละไปหน่อย0-6ครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นพวกเขาครับบุกไปเอาชนะจอร์เจียได้ถึงถิ่นเลย3-2นะครับแล้วก็ผลงาน5นัดหลังสุดนะครับชนะ3แพ้2เกมฮะขณะที่การเจอกันครั้งหลังสุดของทั้งคู่นะครับผมก็จะเป็นฟุตบอลกระชับมิตรนะครับเมื่อปี 2015 ซึ่งครั้งนั้นเป็นตุรกีที่เอาชนะไปได้4-0ครับผมก็นานแล้วนะครับ10 ปีที่แล้วฮะส่วนทางด้านสภาพความพร้อมนะครับวันนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นบัลแกเรียครับกุนซืออเลซานเดอร์ดิมิทรอฟนะฮะจะมีนักเตะตัวเดียวที่ไม่สามารถลงสนามได้ครับคือกองกลางจากออกฟอร์ดยูไนเต็ดอย่างฟิลิปคราสเตฟนะครับนอกนั้นไม่มีปัญหาลงสนามกันได้ทั้งหมดแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าบัลแกเรียยุคนี้ถือว่าเป็นยุคที่ไม่มีสตาร์ดังเลยนะครับผมนักเตะที่แบบเป็นตัวแม่เหล็กเป็นตัวความหวังเนี่ยไม่มีจริงๆครับคือผมอยากจะพูดชื่อแต่ละตัวแต่ผมว่าไม่มีประโยชน์นะเสียเวลาผ่านไปดูตุรกีทีมเยือนดีกว่าครับวันนี้ครับลูกทีมของวินเชนโซมอนเตล่านะครับผมจะมีเจ็บอยู่บ้างนิดหน่อยแต่ตัวเจ็บเนี่ยขอผ่านไม่ได้เลยเพราะไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วนะครับตัวหลักจริงๆลงสนามไม่ได้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเคนันยิลดิสนะครับจากยูเวนตุสนะฮะรวมถึงคาเรมอักเทอร์โกกูครับกองหน้าตัวเก่งจากเฟเนบาเช่ไอดากูเยครับผมจากเรอัลมาดริดนะครับผมแล้วก็ยังมีฮาคานชาโนกลูครับตัวเก่าจากอินเตอร์มิลานอีกด้วยนะฮะเมริเดมิราวครับก็เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่าที่ปัจจุบันเล่นอยู่กับอัลอาลีนะครับวันนี้ก็จะลงสนามด้วยเช่นกันนะครับทีมทางด้านของตุรกีดูดีกว่าเยอะเลยในยุคปัจจุบันนะครับบัลแกเรียถือว่าเป็นช่วงขาลงจริงๆสิ่งเดียวที่ได้เปรียบครับคือการที่ได้เล่นในบ้านนะแต่ดูจากเกมที่แพ้มาแล้วเนี่ยแพ้สเปนมาก่อนหน้านั้นในบ้านตัวเองเนี่ยก็เป็นตัวบ่งบอกนะครับว่ามันไม่ได้ได้เปรียบอะไรสักเท่าไหร่เลยเพราะพูดตรงๆว่าตุรกีก็ถือว่าเป็นทีมที่รองจากสเปนไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับถือว่าสูสีครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่บัลแกเรียเนี่ยจะโดนตุรกีเนี่ยยิง 2-3 ลูกก็ถือว่ามีสูงเช่นกันในแมตช์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยตุรกีต้องการ3คะแนนเป็นอย่างมากเลยนะครับแถมก่อนหน้านั้นโดนสเปนยิงไปเยอะครับก็เลยอาจจะต้องเน้นเรื่องของ ประตูนะครับยิงให้เยอะขึ้นสักหน่อยนะในเรื่องของประตูได้เสียนะครับวันนี้เชื่อว่าตุรกีถ้าเอาได้เขาเอาแน่นอนฮะโดยคู่นี้อัตราต่อรองเปิดมาตุรกีบุกมาต่อแพงสุดๆครับลูกครึ่งควบ2ครับแต่ว่านาทีนี้ก็ต้องเชียร์ตุรกีนะต่อให้บุกมาเยือนผมว่า2ลูกน่าจะทำได้แบบพอดีคำเป๊ะๆนะครับกินไปครึ่งนึงอะไรแบบนี้เนาะคู่นี้อยู่ต่อตุรกีทีมเยือนไปแล้วกันครับราคาลูกครึ่งควบ2ฮะ ต่อมาเราไปกันที่กลุ่ม F กันบ้างนะครับผมวันนี้โปรตุเกสนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติไอร์แลนด์นะครับวันนี้เตะที่กรุงลิสบอนนะครับสถานการณ์ปัจจุบันในกลุ่ม F ครับผมเล่นไปแล้ว2เกมครับสำหรับโปรตุเกสนะฮะมี6คะแนนเต็มชนะรวดยิง8เสีย2ประตูได้เสียบวกอยู่6ลูกนะครับผมโดย2เกมหลังสุดครับของโปรตุเกสฮะคือการบุกไปเอาชนะอาร์เมเนีย5-0และล่าสุดครับบุกไปเอาชนะฮังการี3-2นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับหลังจากที่คว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกลีกเอมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะก็ชนะรวดอย่างต่อเนื่องเลยนะครับส่วนทางฝั่งของทีมชาติไอร์แลนด์นะครับผมสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเป็นบ๊วยเลยนะครับ2นัดผ่านมามี1คะแนนครับแถมยิงได้แค่3เสีย4ประตูได้เสียติดลบ1นะครับผมโดยผลงานของไอร์แลนด์ครับในรายการนี้เนี่ยคือเปิดบ้านเสมอฮังการี2-2ในเกมแรกฮะและเกมล่าสุดครับพวกเขาบุกไปแพ้อาร์เมเนียนะครับ1-2นะฮะ4เกมล่าสุดในทุกรายการนะครับรวมฟุตบอลกระชับมิตรด้วยเสมอ4แพ้1ยังไม่ชนะใครเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นยุคที่ไอร์แลนด์เนี่ยค่อนข้างจะขาลงนะในความรู้สึกผมนะครับเจอกันล่าสุดครับปี 2024 ครับผมเป็นฟุตบอลกระชับมิตรซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นโปรตุเกสที่เอาชนะไปได้3-0นะครับและ4ครั้งหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับในยุคหลังจากปี 2010 เป็นต้นมานะเอาแค่เฉพาะ 10 ปีหลังเนี่ย โปรตุเกสชนะไป3แล้วก็เสมอ1เกมนะครับผมก็ไอร์แลนด์ชนะไม่ได้เลยนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับของทั้ง2ทีมฮะทางฝั่งโปรตุเกสเจ้าถิ่นครับของโรเบโตมาร์ติเนสนะวันนี้มีแค่ตัวเดียวที่ลงสนามไม่ได้ก็คือจาเนเบสครับกองกลางจากเปแอสเชนะครับนอกนั้นเนี่ยชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับนำโดยพิโดครับผมคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเป็นหน้าเป้านอกจากนี้ก็ยังมีบรูโน่เฟอร์นันด์ชอเฟลิกซ์โบนาโดซิวาวิตินยารูเบนเนเวสครับผมอันนี้แผงกลางกับเกมรุกนี่คือดีมากนะกองหลังมีทั้งรูเบนดีแอสอีกด้วยนะครับก็ถือว่าของดีนะฮะครบเครื่องครับและเชื่อว่าวันนี้ยังไงก็จัดชุดใหญ่อยู่แล้วเพราะว่าเล่นในบ้านด้วยนะครับส่วนฝั่งของทีมเยือนครับไอร์แลนด์ครับวันนี้กุนซือฮาวคริมสันนะครับผมก็จะไม่สามารถใช้งานแมตต์โดเฮอร์ตี้ได้ที่บาดเจ็บนะครับรวมไปถึงทางด้านของลาวาวครับอีกหนึ่งกองหลังจากสโมสรสโต๊กซิตี้ในประเทศอังกฤษด้วยนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยไอร์แลนด์ก็จะมีตัวที่เป็นตัวแม่เหล็กอยู่บ้างนะครับโดยกองหน้าก็จะเป็นทางด้านของอีแวนเฟอร์กูสันนะครับผมจากโรม่านะฮะแล้วก็นอกจากนี้ครับผมทั้งฝั่งขวาก็จะมีไรอันแมนนิงครับจากสโมสรเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นแจ็คเทเลอร์นะครับผมจากอิปสวิชทาวน์นักเตะหลายๆคนส่วนใหญ่เล่นอยู่ใน Premier League อยู่แล้วนะครับผมหรือไม่ก็เล่นในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพอะไรแบบนี้นะฮะเซนเตอร์ฮาฟนี่ดีหน่อยนะฮะดาราโอเชียอันนี้ก็จากอิปสวิชทาวน์อีกหนึ่งรายเช่นกันครับแล้วก็ผู้รักษาประตูนะฮะผมเป็นเกเลเฮอร์นะครับผมจากเบรนท์ฟอร์ดนะฮะนี่อดีตเด็กเก่าลิเวอร์พูลด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นชุดที่ จะบอกว่าสู้กับโปรตุเกสได้ไหมนี่ผมก็ตอบได้ไม่เต็มปากนะจริงๆนักเตะเขาดีนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นตอนนี้เนี่ยโปรตุเกสเนี่ยกำลังขึ้นหม้อเลยทีเดียวดูที่ว่าโปรตุเกสเนี่ยจะชนะเกินแต้มต่อหรือเปล่าเพราะถ้าพูดถึงแต้มต่อเนี่ย มันแพงไปนิดนึงนะแต่ถ้าถามว่าโปรตุเกสชนะไหมผมมั่นใจว่ายังไงก็ชนะฮะแต่ด้วยความที่ไอร์แลนด์เองก็คงมาแบบโอ้โหตั้งรับสุดๆอะมหาอุดอะไรเงี้ยมันก็คงเจาะยากอยู่นะถ้าประตูแรกมาช้าผมว่าลูกที่2ก็น่าจะมาช้ามากๆครับและโอกาสที่สกอร์จะออกมาเนี่ยมันต่ำก็มีสูงเช่นกันนะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยผมขอวัดใจทางฝั่งทีมเยือนไอร์แลนด์แล้วกันนะผมเชื่อว่าถ้าผ่านครึ่งชั่วโมงไปแล้วยังไม่เสียประตูครับกองหลังตัวใหญ่ด้วยนะแล้วแถมเล่นกองหลัง5คนด้วยอ่ะบางทีอ่ะผมว่าจะเอาโปรตุเกสอยู่นะถ้าเกิดครึ่งแรกไม่เสียประตู ผมว่าโอกาสบวกสูงแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าได้เปิดมาต่อแพงไปหน่อย2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับคู่นี้ผมขอเลือกอยู่รองทางฝั่งทีมเยือนไอร์แลนด์แล้วกันวัดใจว่าน่าจะยันอยู่และแพ้ไม่ขาดครับ ต่อมาครับกลับมาที่กลุ่ม E กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมเราไปดูกันที่ทางฝั่งของสเปนนะครับวันนี้จ่าฝูงจะเปิดบ้านต้องรับการเยือนของทีมรองจ่าฝูงอย่างจอร์เจียนะครับ2เกมแรกเนี่ยสเปนเก็บ6คะแนนเต็มแบบฟอร์มโคตรดุนะครับผมยิง9ไม่เสียประตูเลยนะครับบุกชนะบัลแกเรีย 3-0 และเกมล่าสุดบุกชนะตุรกี 6-0 นะฮะซึ่งรายการล่าสุดก่อนหน้านั้นครับพวกเขาก็เป็นรองแชมป์นะครับยูฟ่าเนชั่นลีกมานะแพ้กับโปรตุเกสไปนะครับส่วนทางฝั่งของจอร์เจียนะครับทีมเยือนเนี่ยก็ผลงานใน2เกมแรกมี3คะแนนนะครับก็ชนะ1แล้วก็แพ้1นะครับยิง5เสีย3ประตูได้เสียบวก2เกมครับเกมล่าสุดเนี่ยชนะได้แล้วฮะคือการเปิดบ้านชนะบัลแกเรีย3-0ครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับตุรกีไป2-3นะฮะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผลงานทุกรายการนะครับ5นัดหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้1ถือว่าใช้ได้นะจอร์เจียเนี่ยอัปเกรดทีมขึ้นมาได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ล่าสุดเจอกันครับเป็นฟุตบอลยูโรนะครับผมเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับเป็นสเปนเนี่ยเอาชนะทางด้านของจอร์เจียไปได้นะครับขาดลอยเลยฮะ4-1ครับยับยับเลยนะครับผมถ้าย้อนกลับอีกครับเป็นฟุตบอลยูโรนะครับผมรอบคัดเลือกนะครับบังเอิญมาอยู่สายเดียวกันนะครับตอนนั้นก็เป็นสเปนครับที่เอาชนะได้ทั้งไปทั้งกลับนะครับเกมเหย้าชนะ 3-1 เกมเยือนชนะ 7-1 นะครับเจอกันมาในประวัติศาสตร์ชาติสเปนและทางฝั่งของจอร์เจียนะครับผมไม่น่าเชื่อนะมีจอร์เจียเคยชนะสเปนในครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปี 2016 ครับแต่ตอนนั้นเนี่ยเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องนะฮะต้องบอกก่อนครับผมถ้าแบบจริงจังจริงๆเนี่ย4ครั้งสุดที่เจอกันสเปนเอาชนะได้ทุกเกมและเป็นการชนะด้วยสกอร์ถล่มทลายทุกเกมอีกด้วยนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าสเปนเขาของเขาแน่นอนกว่านะฮะส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับผมเจ้าถิ่นสเปนครับของทางด้านของลุยส์เดลาฟอนเต้นะครับวันนี้เนี่ยลามินยามาลเฟมิโลเปสนะครับผมยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมนะครับผมรวมถึงดานิโอโมด้วยนะฮะที่เจ็บเพิ่มเติมขึ้นมาส่วนในรายของโรดรีครับแล้วก็ดานิเอลคาบาคาวจะต้องรอเช็คฟิตอีกทีหนึ่งนะครับผมเพิ่มเติมอีกตัวนึงครับกองหลังอย่างดีนไฮยูเซนนะครับก็เจ็บอีกหนึ่งรายด้วยเช่นกันแต่ด้วยความที่เป็นทีมชาติสเปนครับผมก็ต้องบอกว่าอุดมไปด้วยนักเตะคุณภาพมากมายเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยก็ยังมีตัวที่พึ่งพาได้เยอะแยะครับไม่ว่าจะเป็นกองกลางอย่างเปดรีนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของมิเกลเมริโนครับผมจากอาร์เซนอลนะครับเกมรุกครับก็จะมีทางด้านของนิโกวิลเลียมนะครับเฟรันตอเรสแล้วก็ทางด้านของมิเกลโอยาซาบาลนะครับกองหน้าจากเรอัลโซซิดาดที่ฟอร์มดีมากๆลงสนามในวันนี้นะครับผมนี่ขนาดดูแล้วเป็นทีมชุดผสมนะ ยังดูดีเลยครับแต่สเปนเนี่ยเป็นบอลระบบอยู่แล้วผมว่าเอาใครลงก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะครับส่วนฝั่งของจอร์เจียครับทีมเยือนเนี่ยกุนซือวิลลี่ซายอนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเจอข่าวช็อกนะครับผมเพราะว่าวิชากวารัชเคเลียนะครับผมกองหน้าตัวหลักของทีมชาติเลยครับผมซึ่งก็เป็นตัวชูโรงตัวเดียวนะฮะเจ็บครับยืนยันแล้วว่าลงสนามไม่ได้แน่นอน 100% นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ทางด้านของมิกุทัสเซ่นะครับกองหน้าจากบียาร์เรอัลน่าจะโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลซะหน่อยนะวันนี้ไม่มีตัวลากเลื้อยนะครับโดยอาจจะต้องเอาทางด้านของซิริโกดาวิตัชวิลลี่เนี่ยกองกลางจากแซงเอเตียนลงมาเป็นตัวลากเลยแทนทางฝั่งขวานะครับผมนอกจากนี้ก็จะเป็นนักเตะอีกที่เป็นตัวที่เล่นอยู่ในต่างประเทศนะครับมากมายนะอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับคือกองกลางของสปอร์ติ้งลิสบอนครับอย่างทางด้านของโคโชรัสวิลลี่นะวันนี้ก็พร้อมลงสนามได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งแล้วกันนะในยุคนี้นะของจอร์เจียครับแต่วันนี้บุกมาเยือนสเปนผมพูดตรงๆสู้ลำบากสู้ยากเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยเวลาคู่นี้เจอกันทีไรส่วนใหญ่เนี่ยทางด้านจอร์เจียมักจะแพ้ทางสเปนอยู่เสมอนะครับถึงแม้ว่าสเปนวันนี้เนี่ยนักเตะหลายๆคนที่เป็นตัวหลักจะบาดเจ็บไปแต่ด้วยความเป็นทีมระบบดีครับและได้เล่นในบ้านด้วยผมเชื่อว่าจอร์เจียไม่น่าจะยันอยู่นะครับผมและสเปนเนี่ยเขาจะเป็นสายประเภทที่แบบแรกๆครับจะไล่เก็บแต้มยิงประตูแบบเป็นกอบเป็นกำครับพอเข้ารอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะสำรองลงทีเดียวนะสังเกตมาหลายปีมากๆแล้วสเปนกับเยอรมันทำแบบนี้เหมือนกันเลยครับวันนี้เล่นในบ้านด้วยไม่มีเหตุผลเลยที่สเปนจะเอาชนะจอร์เจียแบบถล่มทลายไม่ได้เชื่อว่ายังไงวันนี้ก็ขาดลอยแน่นอนครับต่อแพงนิดนึงนะครับวันนี้เนี่ยเปิดมาสเปนต่ออยู่ถึง2ลูกครึ่งเลยทีเดียวแต่ผมเชื่อว่ายิงเกินนะยิงขาดได้แบบพอดีพอดีแหละ 3-0 4-0 น่าจะมีให้เห็นครับยิ่งจอร์เจียไม่มีควารัสเกเลียด้วยโอ้พูดตรงๆเลยเกมรุกกดดันสเปนไม่ได้เลยครับคู่นี้อยู่ต่อสเปนเจ้าถิ่นไปนะครับ ปิดท้ายด้วยฝั่งเอเชียเรานะครับผมไปดูศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับในรอบเพลย์ออฟกันบ้างนะครับ ตี 2:30ครับวันนี้อิรักจะเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียครับผมเพื่อนบ้านของเรานี่เองแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้เตะที่บ้านใครบ้านมันนะครับแต่เป็นการเตะที่สนามเป็นกลางครับที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์นะครับซึ่งในรอบนี้นะครับผมในกลุ่ม B เนี่ยก็จะมีอิรักมีซาอุแล้วก็มีอินโดนะครับแชมป์ของกลุ่มนะครับผมไปบอลโลกทันทีครับส่วนทีมที่อันดับ2เนี่ยเดี๋ยวต้องไปเตะรอบเพลย์ออฟรอบถัดไปอีกครั้งนะครับซึ่งผ่านมาแล้ว1เกมสำหรับอินโดนีเซียครับพวกเขาเนี่ยแพ้กับซาอุดีอาระเบียนะครับผมแบบน่าเจ็บใจมากเลย2-3นะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องการแต้มอย่างมากนะครับขณะที่อิรักเนี่ยก็เพิ่งจะเล่นรอบนี้เป็นรอบแรกนะครับโดยก่อนหน้านั้นพวกเขาก็มีการอุ่นเครื่องเตรียมความพร้อมเหมือนกันครับก็มาที่ประเทศไทยของเราเนี่ยแหละในศึกฟุตบอลคิงคัพนะฮะแล้วก็คว้าแชมป์ไปได้จากการเอาชนะทีมชาติไทยไป1-0ครับโดยการเจอกันครั้งหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเมื่อปี 2024 นะครับผมก็เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี่แหละนะครับผมแต่ว่ายังเป็นรอบแบ่งกลุ่มอยู่นะครับตอนนั้นเนี่ยอิรักครับบุกมาชนะอินโดนีเซียได้นะฮะ2-0นะครับแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปอีกครับก็จะเป็นศึกฟุตบอลเอเชียนคัพครับก็เป็นอิรักที่เอาชนะอินโดได้อีกนะฮะ3-1นั่นหมายความว่าอิรักเนี่ย3ครั้งล่าสุดที่เจออินโดนีเซียเนี่ยชนะรวดทุกเกมนะครับต้องบอกว่าชนะผูกปีชนะมาโดยตลอดเลยแต่ผมต้องบอกก่อนนะว่าอินโดนีเซียเองช่วงหลังก็อัพขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะไม่ง่ายซะทีเดียวฮะส่วนสภาพทีมวันนี้นะครับผมทั้งฝั่งของอินโดนีเซียก่อนละกันนะครับก็จะอาศัยนักเตะลูกครึ่งนะครับผมเป็นหลักเลยครับโดยจะมีตัวชูโรงครับก็คือกองหน้าอย่างทางด้านของรักนาโอรัตมันกอนนะครับผมที่มาจากสโมสรเดนเดอร์ในเบลเยียมนะครับแล้วก็มีเซนเตอร์ฮาล์ฟครับที่ยิง2ประตูในนัดล่าสุดอย่างเควินดิกนะครับผมจากบรูเซียมึนเช่นกลัดบัคครับเป็นอีกหนึ่งกองทัพของทีมเช่นกันนะตัวนี้เนี่ยเล่นอยู่ในบุนเดสลีก้าเยอรมันนะครับผมนอกจากนี้ครับอีกหนึ่งตัวครับปีกขวาจากอูเทรคครับอย่างมิลาโน โจนาธานส์นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นได้ดีเช่นกันฮะก็อินโดนีเซียเป็นประเภทแบบเหมือนทีมยุโรปไปแล้วล่ะในยุคนี้นะฮะขณะที่ทางฝั่งของอิรักครับเชื่อว่าก็น่าจะใช้ชุดที่ มาคว้าแชมป์คิงส์คัพที่บ้านเราเป็นหลักแล้วก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างในบางตำแหน่งนะครับซึ่งนักเตะส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นนักเตะสายเลือดใหม่แทบจะทั้งสิ้นเลยนะครับเล่นอยู่ใน ลีกบ้านเกิดซะส่วนมากด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็จะมีเล่นอยู่ต่างประเทศบ้างบางตัวครับอย่างเควินยาคอบเนี่ยก็จะเป็นกองกลางจากอาฮูสครับผมสโมสรจาก เดนมาร์กนะฮะนอกจากนี้ก็ยังมียูเซฟอามีนนะครับผมจาก AEK ลาคาน่านะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรจากไซปรัสโอ้แล้วก็มีทางด้านของอัลอัมรีนะครับเล่นอยู่กับคาโคเวียในโปแลนด์จะว่าไปนี่ก็มีหลายตัวเหมือนกันนะที่เล่นอยู่ต่างประเทศนะครับมาโก้ฟาจี้ครับเล่นอยู่สตรอมก็เซตนะครับผมของนอร์เวย์เอาเป็นว่าเป็นอิรักแบบสายเลือดใหม่จริงๆก็แล้วกันนะครับผมแต่ว่าต้องดูว่าไอ้ตัวพวกนี้มันจะมาได้ครบกันมากน้อยแค่ไหนครับคือชุดนี้ของอิรักเนี่ยค่อนข้างจะเน้นเป็นพิเศษนะครับผมที่จะเข้ารอบฟุตบอลโลกให้ได้เพราะว่าเอาตรงๆครับมีแค่ คือพวกเขามองว่ามีแค่ซาอุทีมเดียวแหละที่เหนือกว่านะอินโดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบพวกเขาควรต้องชนะให้ได้นะครับอย่างน้อยที่สุดจบเป็นอันดับ2เนี่ยมันยังมีโอกาสในรอบต่อไปด้วยส่วนอินโดไม่ต้องสืบครับต่อสู้เต็มที่แน่นอนแล้วก็ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่พวกเขาเนี่ยขยับเข้าใกล้ฟุตบอลโลกมากที่สุดแล้วนะครับนับตั้งแต่เปลี่ยนชื่อประเทศเป็นอินโดนีเซียนะครับผม บอกตรงนะลำบากใจว่ะคู่นี้อิรักก็สถิติดีครับผมผู้เล่นก็โอ้สายเลือดใหม่ดีๆทั้งนั้นเลยเล่นต่างประเทศเยอะเลยนะฮะขณะที่อินโดก็อย่างที่เห็นครับตัวต่างชาติก็เพียบเหมือนกันแต่ถ้าชั่งใจดีๆแล้วนะครับประกอบกับการที่ได้เห็นฟอร์มของอิรักที่มาเล่นที่บ้านเราเนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่ว่ะเอาตรงๆเลยนะ สู้กับไทยยังสูสีครับผมนะผมก็เลยมองว่าดูแล้วเนี่ย วันนี้ถ้าเกิดเจออินโดที่แบบโอ้เขามาดีจริงๆผมก็ติดตามอินโดมาแทบจะทุกเกมนะผมก็เลยมองว่าวันนี้อินโดเนี่ยดีพอครับ ที่จะไม่แพ้อิรักในวันนี้นะโอกาสชนะมีไหมมีครับแต่โอกาสเสมอน่าจะสูงที่สุดนะครับวันนี้ต่อแพงด้วยครึ่งควบลูกผมว่าอย่างแย่ก็เสียครึ่งนึงแล้วกันนะฮะลุ้นกินเต็มนะฮะถ้าแพ้ก็แพ้แค่ลูกเดียวแต่เชื่อว่าไม่แพ้แล้วกันคู่นี้วัดใจเลยนะฮะเชียร์เพื่อนบ้านของเราครับจากอินโดนีเซียครับราคารองครึ่งควบลูกไป ก็เรียบร้อยนะครับครบถ้วนทั้ง 5 คู่ในวันนี้นะครับต่อรองคละกันไปครับคู่แรกนะครับอยู่ต่อนอร์เวย์ราคา 2 ลูกทวดครับคู่ที่ 2 อยู่ต่อตุรกีราคาลูกครึ่งควบ2ครับคู่ที่ 3 อยู่รองไอร์แลนด์ราคา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับคู่ที่ 4 ครับอยู่ต่อทีมชาติสเปนราคา 2 ลูกครึ่งครับและคู่สุดท้ายครับวัดใจเชียร์เพื่อนบ้านอย่างอินโดไปราคารองครึ่งควบลูกนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ 5 คู่ 5 บินจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเช็คกันบ้านพร้อมๆกันในวันถัดไปแล้วกันนะครับแต่ก่อนจากกันไปครับขอฝากประชาสัมพันธ์อีกรอบสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์ชิง iPhone 17 ของผมนะครับผมก็ถ้าใครสนใจอยากจะร่วมกิจกรรมนะครับผมนะฮะก็ทักมาหลังไมค์ได้เลยที่บ้านเขียวนะครับ LINE @บอม88นะครับนอกจากได้ร่วมกิจกรรมแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีแจกทีเด็ดให้ด้วยนะฮะสำหรับพี่ๆที่เป็น VIP ผมนะฮะยังไงก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้แล้วกันนะครับแล้วก็ใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกกดติดตามกันไปก่อนได้เลยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเราเสียงบูบอลเต็งนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆครับขอทุกคนเฮงๆนะวันนี้บุกๆยับๆเลยนะพรุ่งนี้เจอใหม่ครับสวัสดีครับ